สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบุกกองทัพรถกระบะตอนเดียวทางร้านกันค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือพร้อมจำหน่ายเพียงแค่ ห้า คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานขนของต่างๆนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคันแน่นอนนะคะอะตอนนี้นะคะจะมีคันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะ All New Isuzu D-Max สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถตอนเดียวที่มีติดตั้งเพลาลอยให้เรียบร้อยนะคะ บรรทุกหนักคันนี้คือไม่มีหวั่นเลยค่ะ มาราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดราคาสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ แถมฟรีค่าน้ำมันกลับบ้านให้ด้วยนะคะ สองพัน บาททุกคันค่ะ มากันที่คันที่ สอง เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะคะ ผ่อนน้อยๆ เพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น ตลอดอายุสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทได้นะคะ แถมฟรีประกันภัยให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มคุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ ถัดมามาดู สาม คันสุดท้ายกันต่อเลย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก ค่ะ มาราคาน่ารักเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ขายราคาเดียวกันทั้ง สาม คัน ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญา พิเศษสุดๆนะคะสำหรับตอนเดียวรีโวนะคะ ออกรถภายในเดือนสิงหาคมนี้รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สิบสอง เดือนนะคะ หนึ่ง ปีแรกไม่ต้องเสียดอกบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะ ชอบหรือว่าถูกใจคันไหนนะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย หรือว่าใครที่อยากดูภายใน หรือว่าอยากดูรายละเอียดจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ แอดไลน์หาเล็กได้เลยค่ะที่ แอส ไอ ห้า สาม แปด เอฟ เอช ที แอล เอ็ม ค่ะ